สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับผมช่องบอเบียร์ ดั้มซิ่งนะพี่น้อง <laughs> มาดูครับวันนี้ก็เปลี่ยนยางครับเจ้าเอฟเฟกต์นะครับผมนี่ หลังจากที่หลบหลีกกล้องไปนานครับคันนี้หายไปนานเลย <laughs> วันนี้มีโอกาสครับป๋าเหลาสั่งเปลี่ยนยางใหม่ทั้งหมดเลยครับ นี่ยางมาแล้วครับ ก็ผมไม่รู้นะว่าป๋าได้งานใหญ่ไหมหรือว่าจะพาไปทำอะไรครับรู้แต่ว่านี่แกสั่งเปลี่ยนยางทั้งหมดเลยคันนี้ก็จอดมาประมาณ1อาทิตย์แล้วนะครับอาทิตย์กว่าๆแล้วนี่ยังไม่ได้วิ่งงานเลย
ป๋า
ปะ
เปลี่ยน
ใส่กระทะลบอะไรกันมาเอากระทะมาพี่นี่มาแล้วครับ ก็เปลี่ยนล้อหลังนะครับ4เส้นเลยนะครับนี่ใส่เรเดียนนะครับ17.5 นะครับ 10R 17.5 นะครับนี่ก็จะเป็นเบอร์ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับก็จะใหญ่กว่าเบอร์นี้ครับตัวนี้จะเป็น825ขอบ16นะครับ825ขอบ16ก็ใช้ได้ทั้งผ้าใบทั้งเรเดียนแต่ว่ามันต้องมีอย่างในครับมันคนละอย่างครับเดี๋ยวป๋าแกบอกว่ารุ่นนี้ใช้มาเยอะแล้วแตกเป็นว่าเล่นเลยครับก็เลยลองเปลี่ยนดูว่าพวกนี้จะดีกว่าไหมนะครับลองใช้ดูสิถ้ามันดีไม่พอก็กลับมาใช้แบบเดิมนะครับทะสี่วงนั่นแหละกิ่งลงว่าไปพิงไปน้ำนั่นก็ได้นั่นละปล่อยมันนั่นลงนั่นก่อนทางมันเปลี่ยนล้อหลังนะครับล้อหน้ายางมันใหม่อยู่เลยยังไม่ได้เปลี่ยนนะทุกคนล้อหน้ายางใหม่เลยนะครับก็เดี๋ยวลองล้อหลังก่อนเพราะว่าล้อหลังมันระเบิดนะครับมันระเบิดไปก็เอายางอะไหล่ไปใส่นะครับนี่มันระเบิดก็เลยเอายางอะไหล่มาใส่แต่ว่ายางอะไหล่ก็เบิ่งว่าโอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่งแตกคือปานหนาแรงหมดแล้วครับเบิ่งว่าห้าวหมดแล้วครับมันอันตรายครับพี่น้องอันตรายรถเราวิ่งตลอดด้วยนะครับ แต่ก็ไม่รู้นะว่า ป๋าแกได้งานที่ไหนหรือว่ามีงานหรือไม่มีแต่ป๋าแกเป็นคนที่แบบว่า ยังไงอะชอบเช็ครถไว้รองานนะครับไม่ใช่ มีงานแล้วค่อยเช็ครถนะครับนี่ ลงทุนไปตั้ง 2-3 หมื่นนะครับนี่ยาง4 เส้นนี่20,000 กว่านะครับ ไม่ธรรมดานะครับ 20,000 กว่าก็รถดำดินทุกวันนี้กว่าจะวิ่งได้ตังค์20,000 กว่านี่ ไม่ใช่ธรรมดานะครับถ้าเราไปวิ่งร่วมนี่ แต่ ผมก็ยังดีครับเป็นงานตัวเองเนาะพี่น้อง เป็นงานตัวเองก็ มันก็พอเหลือนะครับมันก็พอเหลือใช้เหลือ ใช้เหลือกินบ้างครับถ้าเราไปวิ่งร่วมกับเขาก็เหลือน้อยครับ เหลือน้อยเงินจะเปลี่ยนยางนี่แทบไม่มีเลยมีแต่ใช้ยางเปอร์เซ็นต์นะครับ มีแต่ใช้ยางเปอร์เซ็นต์วิ่งนะแต่ว่านี่เรา พอเหลือหน่อยก็ จัดยางใหม่ไปเลยจะได้จบๆนะครับ ไม่ธรรมดานะครับนี่ มาแล้วบ่เนี่ย ใช่ไหม ไม่ใช่
โอ้ของแท้
โอ้ นี่ยังของแท้ ของแท้วาซาน
เออ
ยัง
ของแท้
โอ้ คูโบต้า
เออ สูบเดียวก็เฟี้ยวได้
นี่แล้วสูบเดียวเนี่ยมันสิแลนแซงมอไซค์ โคตรเท่อะ เอา ยางก็ยี่ห้ออะไรวะ ดับเบิล KOLN ดับเบิลคอน ดับเบิลคอนหรือดับเบิลคอย โอ้ผมการอังกฤษบอกพี่น้องเลยจบม.3 ครับ อ่านเอาครับนี่ ยางปีใดนี่ เบิ้ง
นั่งบ่นอยู่คนเดียว
ปีอะไร มีบอกไหม
มีดิ
ไม่มี
มี
เอาหายวะ
อยู่ฝั่งนู้น
บ่มีหรอกพี่เบิ้ง มัน
ยางใหม่เลย
หลอกขายหรือเปล่าวะเนี่ย ฮะ ยางไม่มีปีอีกต่างหาก โอ้ชิบหายเอ้ย หาดูสิลูกพี่มีไหม ไม่เห็นมีพศเลย
ซื้อมาจากไหนเบียร์
ซื้อมาจากกรุงเทพ ยางใหม่แล้วนี่ เบิ้งหลายๆเส้นมั้ง เอา
ยางไทยนี่หว่า
ยางไทย
ไม่
ตัวนี้นะ ผลิตที่ไทยแหละ
อ๋อนี่ไง
ไหน
ปี23
นั่นนะ แล้วนี่ทำไมไม่เห็นวะ
นี่
นี่มีบ้าน
นี่
23
โอ้ปี2023เอาอันนี้ปีอะไร24บ่ อ๋อ 23จะหมดปีแล้วนี่ยี่หน่อ
23 จะรีบไปไหน
โอ้
อันนี้มันสัปดาห์ที่
สัปดาห์ที่เท่าไหร่
นั่นแล้วปลายปีแล้ว
ปลายปีแล้วใช่ไหม
ปลายแล้ว
อ๋อใช้เราจะใช้อีกกี่วันนี่สี่เส้นนี่
นี่สัปดาห์ที่ ยิบหาย
เหรอ
สัปดาห์ที่ต้นปีเลยว่า04 05 สัปดาห์ที่5
04
นะ
สัปดาห์ที่4สัปดาห์ที่5
เหรอ
เออ
อ๋อ
อันนี้มัน ปลายแล้ว
เหรอ
สัปดาห์ที่
4 กับ
อ๋อ
4 ก็
5 อย่างต้นปี
ต้นเดือนกุมภา
ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยยาง 4-5 ปีเรายังใช้เลย ยางใหม่ขนาดนี้นะวิ่งให้มันแตกไป เดี๋ยวจะได้ซื้อเปลี่ยนใหม่ <laughs> โอ้จัด4เส้นเลยครับจุดหลังนี่ อายุลองกิ่งไปเทียบเบิ่งมันสูงกว่ากันหลายบ่
เอา นี่ยังไม่มาอีกว่ะ
มันจะใหญ่กว่าเดิมนิดนึงนะ FC นิดเดียวครับประมาณ เซนหรือ2เซนเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ใส่ไปแล้วมันจะโตกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ
แก้มมันป๋อง
หน้ามันกว้างกว่าเดิมด้วย
หน้ากว้างด้วย
มันสูงกว่ากันเนี่ย มันสูงกว่ากันอยู่
แต่ว่าตัวนี้ 10R เนาะ
ไม่ใช่17เอ้ยไม่ใช่ 9.5 เด้
อันนี้ 17.5
มาตรฐานครับ
จะดูแปลกๆมาหน่อย
เดี๋ยวลองดูว่ามันจะใช้ดีสมคำล่ำลือเขาไหม
มันจะมุดซุ้มหน่อย
ถ้ามันใช้ดีเราก็จะใช้ต่อครับถ้ามันใช้ไม่ดีก็ถือว่า หมดโปรไปครับนะ
พอกันที
พี่น้องนะ พอกันทีใช่ไหมลูกพี่ ใช่ไหม
โอเค
<laughs> โอเค โอเคแปลว่าอะไร2ดอกบ่
สองดอก
<laughs>
เฝ้าร้านเฝ้าดีจริงเลย
4เส้นก็
นอนเฝ้าร้านอีกแล้ว
โอ้ ช่างก็ยังไม่ตื่นเลยพี่น้องเอ้ย
เป่าจริงๆโอ้โห
ดูหนูมาแล้วหนู
มาแล้วดู
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาแมวมันขี้
เดี๋ยวเจรจาหน่อยสิ
ดูว่า
เอาว่าไงนี่ลูกพี่ ทำไมมาชุดนี้นี่ ฮะ
ดีแล้วไม่มาชุดวันเกิดเนาะ
จะไปแล้วเด้อ เปลี่ยนให้ด้วย
ยังไงเปลี่ยน
นี่แหละ4เส้น
ครับ
ยางหลังเปลี่ยนทั้งกระทะเลย
อันนี้ด้วยนี่ เดี๋ยวแกมาเอา
แล้วก็นุ่นของป๋า เดี๋ยวแกมาเอาเด้ออันนั้นเปลี่ยนก่อนก็ได้
เปลี่ยนนี่ให้แกก่อนก็ได้แกจะไป
เดี๋ยวแกขี่รถมาเอาแกจะไปหาปลา
แกทำยางอะไร
ชาวประมง
นั่นแหละ
อ๋อไอ้รถชาวประมงแกนะ
แล้วก็ของผม4 เส้น
ลงประมง
ไอตัวสวยๆไว้เส้นนอกเด้อ
นี่มันเปลี่ยนยางอะไรให้แกเนี่ย
ดูให้ด้วย ไอกระทะสวยๆน่ะ ไว้ข้างนอก
โอเคครับ
นี่ก็ยิงออกแล้วก็ดูน็อตด้วยถ้าว่ามันไม่ดีก็เปลี่ยนถ้าน็อตมันเชิงไม่ดีอัดแน่นจะไปแบกนะ104
104โอเคครับ
104เดี๋ยวมาเอา เดี๋ยวไปซื้อของก่อน
ครับผม
รู้เรื่องเนาะ
รู้เรื่อง
ครับ รู้เรื่องครับ
พอเดินออกไปปุ๊บไม่รู้ทำอะไรวะ
สั่งลมแล้วเรียบร้อย 104นะครับ เติม104 104 105นู่นแหละ แต่เติมดูก่อนนะครับถ้า104ไปวิ่งแล้วมันอ่อนก็จัด105 106นู่นนะครับ แต่หาร้านเติมยากครับถ้าเราขึ้น105 106ต้องไปปั๊มใหญ่ครับ ปั๊มลมต้องใหญ่ไม่งั้นมันเติมไม่ได้นะทุกคนเอาพร้อมปากหอมคอเนาะเดี๋ยวรอมาชมกันตอนเสร็จนะครับว่ามันจะรอไหมพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ก็ลำลาทุกท่านไปก่อนนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ